สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนลง รีซอสแพค ทั้งใน ios แล้วก็ Android เลยนะครับ ใน ios เนี่ย หรือว่า Android เนี่ย มันจะมีวิธีลงที่เหมือนกันอยู่ครับ มาวิธีที่ 1 ก่อนเลย วิธี1เนี่ยทำได้ทั้ง ios แล้วก็ Android เลยนะครับ เป็นวิธีพื้นฐานเลย นั่นก็คือไฟล์ที่เรามาเนี่ย มันจะเป็นนามสกุลไฟล์ .mcpack นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์ แล้วมันก็จะเด้งเข้าตัวเกมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รอให้มัน add ขึ้นมา แล้วเราก็ไปเช็คที่ตั้งค่า global resource texture pack ที่เราลงไปอ่ะ มันก็จะมาอยู่ในนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีปกตินะครับ ที่คนปกติทั่วไปจะสามารถลงได้เลย ถ้าแบบไฟล์ไม่มีปัญหา มันก็จะลงได้หมดเลยนะครับ ต่อไปเนี่ย เราก็จะไปวิธีแบบอีกแบบหนึ่ง ถ้าสมมติว่าคนที่คลิกเข้าไปแล้ว เวลาเข้าไปในเกมเนี่ย มันขึ้น fail หรือว่าลงแบบคลิกเข้าไปที่ไฟล์แล้วแบบไม่เด้งเข้าเกมหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยทำไม่ได้ เราจะมาใช้วิธีนี้กันนะครับ นั่นก็คือให้เปลี่ยนไฟล์ที่เราโหลดมาเนี่ย ให้มันเป็นนามสกุลอีกนามสกุลหนึ่งนั่นก็คือนามสกุล .zip นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นนามสกุล .zip แล้วให้เราเนี่ยแตกไฟล์ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเช็คดูนะครับว่าโฟลเดอร์ที่แตกออกมาเนี่ยมันใช้ได้ไหม ถ้ามันใช้ได้เนี่ย เวลาเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะไม่มีโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งซ้อนอยู่แบบนี้ ถ้ามีอีกโฟลเดอร์หนึ่งซ้อนอยู่แบบนี้ ให้เราคลิกเข้าไปเช็คว่าในโฟลเดอร์นั้นอ่ะเป็นโฟลเดอร์ที่แบบมี texture pack รวมอยู่ในนั้นไหม ถ้าใช่แล้วก็กดย้อนกลับมา แล้วก็เอาโฟลเดอร์ที่อยู่ด้านในโฟลเดอร์นั่นน่ะ ย้ายไปใส่ตัวเกม Minecraft นะครับ ซึ่งไฟล์ที่มันเป็นไฟล์ตัวเกมของ Minecraft เนี่ย ทั้งใน ios แล้วก็ Android เนี่ย มันจะอยู่คนละที่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน ios ก่อนเลยครับ เราจะเจอโฟลเดอร์ Minecraft นะครับ โอเค ถ้าเราเจอโฟลเดอร์ Minecraft แล้วเนี่ย ให้เรากดเข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นเลย แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าเกมครับ ไปที่ com Mojang แล้วก็ไปที่คำว่า Resource Pack ครับ ตัวนี้เลย เนี่ยในนี้ให้เราย้ายไฟล์ที่เราแตกมาเมื่อกี้มาไว้ในนี้นะครับ กดย้ายมาเลย แต่ว่าผมย้ายมาแล้วนะ มีแล้วนะ ผมก็ไม่ต้องย้าย ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีแตกไฟล์ย้ายไฟล์ใน ios นะครับ เราไปดูใน Android กันเลยครับ อันนี้จะเป็นส่วนของคนที่ยังไม่เคยให้ Minecraft อนุญาตเข้าถึงไฟล์นะครับ เรามาที่ตั้งค่าเลยครับ แล้วก็ไปที่คำว่า storage แล้วให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย จากคำว่า application เปลี่ยนเป็น external นี่ครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าให้ Minecraft อนุญาตเข้าถึงไฟล์ไหม แล้วก็กดอนุญาตไป โอเค เราก็จะมาที่แอปแตกไฟล์แล้วครับ แอปแตกไฟล์เราเนี่ย เราจะใช้แอปอะไรก็ได้นะครับ บางเครื่องเนี่ย แอปไฟล์ที่ติดมากับเครื่องจะแตกไฟล์ได้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครแตกไม่ได้เนี่ย ต้องโหลดแอปแตกไฟล์มา ซึ่งแอปที่ผมที่จะพาทำเนี่ย จะเป็นแอปนี้เลยครับ แอป RS File Explorer นะครับ ให้เรากดเข้ามาเลยครับ แล้วเราจะมาจัดการไฟล์ของเรานะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมาเนี่ยจะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ เราก็หาชื่อไฟล์ที่เราโหลดมาเลย เมื่อเจอแล้วเนี่ย ถ้าไฟล์มันเป็น .mcpack เราก็เปลี่ยนนามสกุลไฟล์ให้มันเป็น .zip แบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแตกไฟล์ครับ แล้วก็เช็คดูนะครับว่ามันมีโฟลเดอร์ในนั้นซ้อนอยู่ไหม ถ้ามีโฟลเดอร์ในนั้นซ้อนอยู่ ก็ให้เราเช็คอีกรอบครับ เวลาถ้าโฟลเดอร์มันจะใช้ได้เนี่ย เวลาเราคลิกเข้าไปแล้วใช่ไหม มันจะเป็นโฟลเดอร์ เป็นไฟล์ภาพของ Texture Pack อะไรในนั้นอยู่ในโฟลเดอร์นั้น โอเค ให้เรากดย้อนกลับมานะครับ แล้วก็เอาโฟลเดอร์นั้นอะย้ายไปที่ตัวเกม Minecraft เลยครับ ไฟล์ตัวเกม Minecraft ของเราเนี่ยจะอยู่ใน Android ครับ โอเค แล้วก็ไปที่ Data แล้วก็ให้เราเลื่อนหา com.minecraft นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วไปที่คำว่าเกม com mojang แล้วก็เลื่อนหาคำว่า resource pack ครับ แล้วเราก็ย้ายไฟล์เข้าไปไว้ในนั้นเลย ผมจะขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมมีไฟล์ resource pack ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราย้ายไฟล์เสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมแชร์ด้วยนะ